ผู้ชายจะใช้วิธีนี้ทดสอบในความสัมพันธ์ค่ะว่า คุณจริงจังกับเขาหรือคุณเอาแน่เอานอนกับเขามากแค่ไหน ก่อนจะไปฟังฝากกดใจกดแชร์กดติดตามให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยวิธีที่เขาจะทดสอบว่า คุณชอบเขาจริงๆไหมคือเขาจะถอยออกไปหนึ่งก้าวค่ะ การถอยออกไปหนึ่งก้าวหมายความว่าอย่างเช่น ปกติคุยกันดีๆทำนองที่ว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาขึ้น แต่อยู่ๆนะคะเขาก็ตัดฉุบหายเงียบไปเลย ไม่ส่งไลน์ไม่โทรหา เงียบวันสองวันหรือแม้กระทั่งหนึ่งอาทิตย์ แต่จะไม่นานเกินไม่ไม่นานมากกว่าหนึ่งอาทิตย์นะคะเพื่อดูเชิงคุณว่าคุณอะเอาแน่เอานอนกับเขามากแค่ไหน ในทางกลับกันนะคะเขาก็จะดูปฏิกิริยาของคุณด้วยว่าคุณมีอาการยังไง อย่างเช่นถ้าคุณเป็นผู้หญิงประเภทที่เวลาเขาหายไป คุณกระหน่ำส่งข้อความทำไมถึงหาย คุณไม่ชอบฉันใช่ไหมคุยคุณคุยกับคนอื่นใช่ไหม หรือว่าทำไมคุณถึงไม่บอกฉันทำไมคุณถึงไม่ตอบฉันบลาบลาบลาแบบนี้นะคะ เดาไม่ยากเลยว่า เขาคิดกับคุณยังไง คือเขาคิดแล้วค่ะว่าคุณสนใจในตัวเขา แต่ในทางกลับกันคือเขาก็สามารถที่จะ control คุณได้ เพราะว่าคุณนะคะ คือต้องการเขามาก แล้วก็คือทุ่มเทกับเขามาก คือพูดง่ายๆคืออ่อนไหวกับเขามากๆเลย ผู้หญิงที่อ่อนไหวกับผู้ชายมากๆนะคะ แรกๆเหมือนจะดี แต่สุดท้ายพอไปเรื่อยๆ แล้วทำพฤติกรรมแบบนี้เรื่อยๆ คุณค่าหรือเสน่ห์ในตัวคุณมันจะเริ่มลดลง มันจะเกิดเป็นความที่ไม่น่าตื่นเต้น ในขณะที่ผู้ชายมอง แล้วจากนั้นมันจะเริ่มรู้สึกเบื่อ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาติดต่อกลับมา ตอนที่เขาหายไป คุณก็ไม่ทำอะไร ไม่ได้ตาม ไม่ได้ส่งข้อความหา อยากจะคุยเมื่อไหร่ก็ส่งข้อความมา ผู้หญิงแบบนี้ค่ะ ผู้ชายจะคาดเดาไม่ได้ เมื่อผู้ชายคาดเดาไม่ได้นะคะ ในสมองหรือความคิดของเขามันเหมือนกับการเกิดความท้าทายว่า เอ๊ะ ตกลงเขาสนใจในตัวเราไหม เอ๊ะ ตกลงเขาชอบเราจริงๆไหม ดังนั้นเกมในการตื้อเขาก็จะทำเป็นคนที่ตื้อคุณ ดำเนินการต่อไปในการอยากคุย อยากหาคุณมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ พูดง่ายๆคือคุณอะถือไพ่เหนือกว่าเขา เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่คาดเดาไม่ได้ ในขณะที่เขาตอบกลับมา คุณก็คุยดีๆ คุยดีมาก เขาเดาไม่ออกเลยค่ะว่าในการคุยดีเนี้ยคุณชอบเขา คุณรักเขาหรือเปล่า แต่คุณก็ไม่ได้แสดงออก ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราเนาะเป็นผู้หญิง ผู้ชายให้เรามาเท่าไหร่ เราอย่าไปให้เกิน ให้เท่าที่เขาให้ค่ะ เซฟตัวเองนะคะ